เหมียวคาบข่าวมาแล้วจ้า ลุงพลท้าชน แบล็คพิงค์ MV เต่างอย 6 ชั่วโมง ทะลุล้านวิว ปังสุดอะไรสุด MV เต่างอย เวอร์ชั่น ลุงพลปะทะจินตลา ฮอตแรงเกินต้าน หลังปล่อยออกมาชนกับศิลปินดังระดับโลก อย่างบง แบล็คพิงค์วันเดียวกันอย่างไม่กลัวศักดิ์ศรี แค่ไม่กี่ชั่วโมงยอดวิวทะลุล้านไปแล้ว ถือเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่เราไม่ค่อยเห็นกันมากนัก ในวงการเพลงตอนนี้สำหรับกระแสนิยมและการทำให้ยอดวิวทะลุหลักล้าน เพียงแค่ 6 ชั่วโมง แต่ล่าสุดนักร้องสาวเสียงพิณจินตลาพูนลาภที่ขอควงลุงพลหนึ่งในตัวละครสำคัญในคดีมหากาพย์การเสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาของน้องชมพู่บนภูเขาเหล็กไฟ ที่จังหวัดมุกดาหารมาร่วมทำเพลงเต่างอยในเวอร์ชั่นใหม่ ก็ทำเอาวงการเพลงและโซเชียลร้อนแรงขึ้นมาทันที หลังวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมา channel อย่างเป็นทางการของจินตลาพูนลาภบน YouTube ก็ได้ปล่อยมิวสิกวิดีโอเพลงเต่างอย เวอร์ชั่นจินตลาพูนลาภปะทะลุงพลออกมา ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่กี่วันที่ผ่านมา ได้มีการปล่อยไฟล์เสียงร้องเพลงที่ผ่านทาง channel เดียวกันไปแล้ว ก็ได้รับการตอบรับจากแฟนๆ อย่างล้นหลาม อย่างไรก็ตามในมิวสิกเพลงนี้ลุงพลได้โชว์ลูกคอและพลังเสียงอย่างเต็มที่ นอกจากนี้ยังได้โชว์สเต็ปแดนซ์เล็กๆ น้อยๆด้วย ในส่วนของสาวจินตรานั้น ได้ขนแดนเซอร์มาทั้งร้องทั้งเต้น ชนิดจัดเต็มแบบสุดเหวี่ยง ขณะที่ลุงพล คนที่มาเป็นแดนเซอร์ให้ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ เป็นนักข่าวจากทีวีช่องดัง ที่คอยตามติดรายงานข่าวคดีน้องชมพู่ ได้มาร่วมออกสเต็ปสร้างสีสัน ซึ่งล่าสุดนั้น เพลงเต่างอยเวอร์ชั่นของสาวจินตลาและลุงพล ได้ทะลุ 1.2 ล้านวิวไปแล้วเรียบร้อย และคาดว่ายอดวิวจะพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ ทั้งนี้สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ MV เพลงเต่างอยของสาวจินตลาและลุงพลนั้น ยังปล่อยออกมาวันเดียวกันกับมิวสิกวิดีโอของเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังระดับโลก วง Blackpink อีกด้วย โดย Blackpink ได้ปล่อยเพลงที่มีความพิเศษสุดๆ ทั้ง 4 สาวได้ร่วมงานกันกับนักร้องระดับโลก โดยล่าสุดยอดวิวพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ และคาดว่าจะทะลุ100 ล้านวิวอีกไม่นานแน่นอน